นี่เรียกชิคกี้กบเลย
ไอ้เฮียบอท
ขอเจ้าลองชิคกี้กบ
ไปชิคกี้กอบชิคกี้กอบ
ตัวยังใหญ่อะ เล่น Fortnite พร้อมกับเล่นแคลแคนพร้อมกันยังได้เลย
โอ้โห <laughs> ชิวเกิน ชิวเกิน
โอ้เนี่ยตีมีคนนี้มีคนมีบอทได้ยิงเต็มเลย
<laughs> มีบอทได้ยิงเต็มเลย
เจ็บเกินละเสร็จไม่ได้พวกแย่
แต่กูแน่พวกเหี้ย ล้มปาปายาล้ม ล้มไอสัตว์ล้มล้มกันใหญ่ ล้มล้มล้มกันใหญ่
ไม่ก็ไม่เจอใคร
ล้มล้มกันใหญ่เหี้ยมาเดินมาแจกกูเต็มเลยสัตว์ เนี่ย กูได้ยินเสียงน้องเจแล้ว ซื้อ MG แม่ง
เกมแรก โอ้โห
ไหวไหม
โอ้ยสัก โอ้ไปมายังไงบอกยังไม่โดนไม่ตี
<laughs>
เราเลย เฮ้ยบอทลิกบอทลิก ไปแล้ว
เอามา พวกเราไม่โคตรโหดว่ะเฮีย ชนะสองตาติดไอ้เฮียเลย
แบบไม่ต้องใช้โปรยังได้
เออ โง่โง่โง่
แล้วให้ของอ่ะ เวลาต้องซื้อ
Nintendo ไม่มีประโยชน์เข้ามาเดี๋ยวอะไรเฮีย
นะ
ดู YouTube ไป 2,000 กว่าชั่วโมงอะเฮีย ไอ้เฮีย Nintendo เนี่ย
เฮ้ยปกทอง
ในประวัติ เอาวะเดี๋ยวเล่นต่อไป
อุ้ยกดผิด หมดกูเหมาหมดตู้เลยตอนเนี้ย
เฮ้ กูได้ยินเสียงยิงกัน
ไม่มีเชี่ยอะไรขายก็บอกเลย คือไม่มีเชี่ยอะไรขายปุ๊บกูเลย
ทำเหี้ยอะไรกันตรงนั้นวะ
เก็บแต่พกทอง
อ๋อตรงนี้มันสไปเดอร์แมนด้วยว่ะไอ้เหี้ยสู้กับหมาป่า ไอ้เหี้ยโดนหมาป่ากัดตายไอ้สัตว์
นะ
วัดโง่
ที่บอกไม่มีดูกูอยู่เลย
เฮ้
แต่ว่าคนที่กูเข้าไปเมื่อกี้ไม่ใช่บอท ดูนานกันไป
ใช่
ไอ้เหี้ยไอโอแกะเอลิมิเนตตีคอร์ดฟองอะ ใครโดนบอทฆ่าวะไอ้เหี้ย ใครโดนไอโอฆ่า
เออ
เนี่ยกูว่าไอ้คนนี้กูเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ไม่ใช่บอทแน่ๆเลยเพราะมันดูอยู่ ถ้าบอทมันต้องดูเดียวออก
อาจจะมีคนป่าปลายมาเปล่าไอ้เหี้ย
ก็อาจจะ เอาไปละ
ไม่เป็นไรกูห้าวไอ้เหี้ยถ้ากูตายก็นั่นแหละไอ้สัตว์แปลว่าเราเจอคน แต่เมื่อกี้ไม่ได้ใช่เลยไอ้เหี้ยกูเจอ
เราไม่น่าพลาดเจอคนหรอก
เมื่อกี้กูเจอบอทเยอะมากเลยไอ้เหี้ยเดินมาแจกกูเต็มเลยไอ้สัตว์
ส่วนน้อยอ่ะ
อืม กูว่าส่วนน้อยเหมือนกันไอ้เหี้ย
คิดว่าไม่น่าเจอ
เฮ้ยแม่งอยู่ตรงนี้เลย
คือเอาง่ายถึงเจอนะกูว่าเราก็สู้ได้ดิเพราะว่าถ้าสมมติว่าสุ่มมาเจอผู้เล่นใหม่จริงอ่ะ โอ้
อืม
ยังไงก็เราก็ชนะ ยิ่งถ้าเป็นพวกนินเทนโดนี่ก็โอ้โหบอกเลย พวกที่นั่นแบบไก่กาละเล่
เออ <laughs> จียองเนี่ย
โดน สอยหมดอ่ะไอ้เหี้ย
พี่กุบะ
เออพวกไอ้พวกแก๊งจีหยอกไอ้
แกงจียอง
<laughs> เฮ้ยแต่พี่ก็มาได้โหด พี่ก็มาไอ้เหี้ยชื่ออะไรกูลืมไป ลืมทีเลย
เจมีลูกสองทองเหรอวะ
ไม่เอา ซื้อกูจะซื้อให้ทองหมดเลย
เอาวะ
แล้วก็จ้าง เล่นโลกซื้อ
โอ้ยยา <laughs> เหี้ยอะไรเต็มเลยวะเนี่ย ขอเลยแล้วกันไอ้สัส
ก็ซื้อจนหมดร้านอ่ะ
เออ
เจอร้านกดซื้อเอานี่ได้เควสไวสโตนไงกดซื้อช็อปมันมีเควสเรื่องติดที่กดซื้อไปเลย
อ่ะฮะ โอ้ยตอนนี้ทองกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
600
กูจาก5,000เหลือ1,900อ่ะตอนเนี้ย มีเด็กแบบอีกอะ
ยังเหลือก็ไม่เหลือ
ไม่เอาไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยของทองเต็มตัวแล้วไอ้สัตว์
เนี่ยตี มาใหม่แล้วก็ได้
เออ ทำไอ้เหี้ยอะไรดีวะเนี่ย
แค่ของตอนนี้ก็ปวดนะ
<laughs> ของโคตรฟูไอ้สัตว์
เล่น
ตอนนี้ก็สุนกูเต็มแล้ว
กูเก็บคนนกรัวๆอย่างเงี้ยตอนนี้
นะฮะ หาคน
คนนกก็เลยแต่กูแน่
หาวันยิงไอ้เหี้ย นี่ไง มาวอล วอลก็มีบอท ยิงแม่งทิ้งเลยสม บอทเฝ้าวอลไอ้เหี้ย
ยิงไปเลยพวกเหี้ยนั่นน่ะ เปิดวอล
เปิด
เปิดวอลทำไมก็ไม่รู้
จะเปิดอีกไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรไหม
ไปเอา quest แกมันมี quest เปิดวอลด้วย
อ๋อไปเดี๋ยว
quest เปิดวอลด้วย
ไป งั้นลง
เฮ้ยมันได้3 คนนี่หว่าติดค่า
ไอ้บอทเฮี้ยนั่นน่ะ รอยบอทเฮี้ยนั่นมา บอทที่มึงจ้างอ่ะ
จะมาไหมเนี่ย
มาดิ
ต้องเคลียร์ทางให้มันก่อนดิ
นี่ไงมันเดินมาแล้ว ลงมาเร็วไอ้เหี้ย
ดีแล้วไปแหละวันแล้วแหละมาแล้วมาแล้วมามา เออนั่นแหละ
โง่ไอ้เหี้ย
แม่งเหมือนคนเลยจะเข้าไปเอาของ เออเสร็จแล้วก็ไม่เก็บเลย
กูโดดเข้าวงเลยใช่ไหม หาบอทยิง เก็บแวะเก็บสไปเดอร์แมนใหม่ได้เจเนี่ย จะหมดแล้วของกู
ยังมีเยอะอยู่เลย ไม่ค่อยใช้อ่ะ วันนี้
กูใช้สิ้นเปลืองมากไอ้เหี้ย
หาบัตร
ที่ฉาบมีคนปะวะ อู้
มีคนตรงนั้นสิ
อ่ะ
จากม่วง
นี่ไง ตายหาซะไอ้เหี้ย
สู้ฉลาม ฉลามเอง
ฆ่าฉลามเล่นนี้ไง
ตายแล้วด้วย
ตายหาละ
ถ้ากบเป็ด
สร้างดูเหมือนจะโหดนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยบอทอะ
เห็นปะ
MG ทองไอ้สัส
เฮ้ย
เออเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
มีคนอยู่ตรงนั้นตี ตอนนั้นน่ะ แม่งยิงทองกูไอเวน กูกำลัง
เอาไอ้สัตว์
เก่งเจ๋งไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูกำลังสร้างสกายเบย์อยู่แล้วยิงทางไก
เออสกายเบดบอทแม่งจะรู้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ถ้าเราไม่ยิงใส่มันก่อนมันจะไม่รู้ ไม่ต้องกูมากระตุก นะก็จะหมดแล้ว
ไว้กูก็ เหลือเยอะอยู่ไอ้เหี้ย ขึ้นมาทำไมวะ
ก็โดเข้ามาดูไง อยากสร้างเล่นได้แหละไม่รู้ทำอะไรดี
อ๋อ
<laughs>
กูลงไปชิปที่ฉาบเดี๋ยวไอ้เหี้ย อู้
ลงไป ลงไปตามเพราะกูไม่มีของแล้วเหมือนกันเดี๋ยวลงไป
ฮะ
ตุ่มไว้โรแลนด์
อะไรนะ กดลากค่าหัว
เนี่ยไม่มีใครเลย มีแค่น้ำแข็ง
ที่เขียน
เนี่ยเดี๋ยวต้องเหลือดิ
อ่ะฮะกูกำลังไปเลย แววสไปเดอร์แมนอีกอันหนึ่ง ไอ้เหี้ย
โอ้ย800,000อยากได้อ่ะ
สแกนหาแม่ง ไหนว่าแม่งอยู่ไหนวะเฮีย
เฮ้ยไปเจอเว้ย
ฮัลโหลฮะเจ
แอบ ซ่อนอยู่หลัง
อะไรนะ
แบบมันแอบซ่อนอยู่ตรงคิตตี้ชาร์
อ๋อโอเค
เนี่ยมาอยู่ตรงกูเนี่ยสองตัวเนี่ย แล้วที่เยี่ยมอะคืออะไรวะติแม่งคนละตีเดียวเว้ยไอ้คนที่แอบซ่อนเมื่อกี้
อ่ะฮะ
เหนียวเหี้ยตายหายหมดก่อนเลย เก็บสามคนขัดเว้ยเคเล่น แค่อยู่เนี่ย
เออ
ตายหาหมดละ
สแกนอีกทีนึงเฮีย
เปิดไอ้ดอกเนี่ย
กูเหมือนเจอละไอ้เฮีย อ๋อไม่ใช่อันนี้นกเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่นี่นก
เฮียอะไรล่ะ วัดโง่
เฮ้ยมาอยู่ตรงกูเว้ย เจอแล้วเจอแล้วบอท บอทลุมกูสองคนเลยเยอะเก่งเจ๋งไอ้สัตว์ นี่ไม่หมดพวกมึง นี่ไม่รู้จักนก sniper snipe พวกเวน ว่าไงวะ
เฮียนี่อยู่ไหนวะ
โดดเต๋
เขาถอดอะไรเฮีย
โอ้ยของเต็มเลยไม่กินเลย
เหลือคนเดียวเนี่ยหายไปไหน นี่ไงราคาหัวเฮีย
หาอยู่
หนึ่ง ไม่อยู่ แบบนี้แหละเฮีย
อาจจะแปลวงก็ได้
ได้แล้ว เฮียวงมาแล้ว
เดี๋ยวเตะ
อ่ะฮะ
นาโก
คิวเลยเจ ชิกกี้ชิกกี้นิกกี้นิกกี้มัน
สาวไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอท แม็กสาวเราสิบศึกษาตีแบบมันเหมือนสาวเราสิบศึกษาอย่างเงี้ยแหละ
อ่ะฮะ
ก็โทษละ
ก็โดดไอ้เหี้ย ที่สองกันละไอ้สัตว์
เออที่หนึ่งสามตาแล้วเว้ย20